สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบเคล็ดลับคณิตกับครูนิดนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเคล็ดลับเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรขาดทุน คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่จะไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าเลยทีเดียวนะคะ เคล็ดลับของเราก็คือการตรวจคำตอบนั่นเองนะคะ เราจะได้รู้ว่าคำตอบที่เราได้มานั้นมันมีความสมเหตุสมผลหรือไม่ หรือว่ามันมีความถูกต้องมากน้อยเพียงใด เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เคล็ดลับกันเลยค่ะ แท่งแรกนะคะจะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทุนนั่นเองนะคะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนแท่งที่สองนะคะก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ หรือสิ่งที่โจทย์ถาม จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะมีขนาดเท่ากับทุน และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของกำไรนะคะ ข้อควรระวังนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไร มันสามารถถามได้สองแบบด้วยกัน แบบแรกก็คือจะถามว่าได้กำไรเท่าไหร่ แน่นอนนะคะ ได้กำไรเท่าไหร่ มันจะต้องไปอยู่ที่บาร์ที่สอง บาร์ที่สองของเราจะประกอบไปด้วยทุนแล้วก็กำไรที่มันอยู่ต่อกันใช่ไหมคะเขาถามว่ากำไรเท่าไหร่แน่นอนมันจะเป็นตัวส่วนบาร์ที่ต่อออกไปจากบาร์ตัวทุนนั่นเองนะคะมันก็จะเล็กกว่าราคาทุน ดังนั้นถ้าคำตอบของเราน้อยกว่าราคาทุน นั่นคือคำตอบของเราเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แบบที่สองก็คือถามว่าราคาขายขายได้เท่าไหร่ แน่นอนค่ะ ราคาขายมันหมายความว่าราคาขายก็คือทุนบวกกับกำไรนั่นเอง คำตอบของเราก็จะต้องมากกว่าทุนนั่นเองนะคะ ถึงจะถือว่าคำตอบของเราเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ค่ะสำหรับโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรนะคะ สิ่งสำคัญก็คือนักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆว่าโจทย์ต้องการทราบอะไรหรือต้องการถามอะไร ถามกำไรเราตอบกำไรคำตอบของเราต้องน้อยกว่าราคาทุน ถามราคาขายราคาขายหมายถึงทุนบวกกับกำไร มันจะต้องมากกว่าราคาทุน นี่เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆในการจะตรวจคำตอบว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้นมีความถูกต้องหรือเปล่านะคะค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการขาดทุนนะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการขาดทุนของเราแน่นอนค่ะ ประกอบไปด้วยบาร์โมเดลสองแท่งเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งแท่งแรกก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทุนนั่นเอง จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนแท่งที่สองนั่นก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบหรือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองส่วนแท่งที่สองนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันคือส่วนแรกจะเป็นราคาขายและอีกส่วนหนึ่งจะเป็นขาดทุนนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะถ้าสิ่งที่โจทย์ถามแบ่งออกเป็นสองส่วนแสดงว่าโจทย์สามารถถามได้สองแบบนั่นเองดังนั้นโจทย์ประเภทนี้นักเรียนควรจะอ่านโจทย์ให้ดีๆว่าโจทย์ต้องการให้เราตอบคำถามอันไหนกันแน่นะคะ มาดูคำถามแรกเลยค่ะที่โจทย์มักจะถามก็คือว่าขาดทุนเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่แน่นอนค่ะจากรูปบาร์โมเดลจะเห็นว่าแท่งขาดทุนจะเล็กกว่าแท่งทุนนั่นหมายความว่าคำตอบของขาดทุนของเราเป็นไงคะจะต้องน้อยกว่าทุน ถ้าเกิดเราหาคำตอบได้น้อยกว่าทุนนั่นแสดงว่าคำตอบของเราเป็นไงคะถูกต้อง นะคะไปดูคำถามที่สองที่โจทย์สามารถถามได้ก็คือถามว่าขายเท่าไหร่จากแท่งบาร์โมเดลของเราเหมือนเดิมค่ะแท่งราคาขายของเราเป็นไงคะเล็กกว่าแท่งทุนนั่นหมายความว่าราคาขายจะต้องน้อยกว่าราคาทุนถ้าเราหาคำตอบได้น้อยกว่าทุนนั่นแสดงว่าเราหาคำตอบได้ถูกต้องและมีความสมเหตุสมผล นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ในการแก้โจทย์ปัญหาสิ่งสำคัญที่สุดที่นักเรียนควรจะต้อง ทำก็คืออ่านโจทย์ให้เข้าใจว่าโจทย์ต้องการอะไรสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวังว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนสวัสดีค่ะ